สวัสดีค่ะ วันนี้เจก็ไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ป่ามาแล้วนะคะ นี่ที่ได้มาเดี๋ยวเรามาล้างกันนะคะ เจไปเก็บมากับพี่นาได้เยอะมากเลย ที่สำคัญนะคะ ไม่เสียเงินเลยสักบาทนะคะ วิธีล้างนะคะก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้สิ่งสกปรกมันลอยออกมานะ นี่มาดูใกล้ๆค่ะ นี่ได้เยอะมากเลยนะ เอ้ย เอ้ย โอ้ ดูสิ เยอะนะคะ คือแบบเจอัดแน่นมากอ่ะ นี่นะแล้วก็มีอีกหนึ่งกระปุกนะ แต่ว่าพี่นาได้เยอะกว่าเจเยอะมากนะคะ เพราะพี่นาหาเก่งแล้วนะ นี่อุ้ยอันนี้ถุงแตก นี่นะคะ นี่มาดูใกล้ๆนะดู นี่นะคะแบล็คเบอร์รี่ ก็จะมีแบบพวกเศษน้ำเห็นไหมว่ามันแบบ คือเยอะมากเลยนะคะ เราก็ต้องแช่ไว้สักพักหนึ่งอ่ะ ให้มันลอยนะคะ แล้วเราค่อยล้างอีก แล้วเราก็จะเก็บไว้เหมือนกับใน freezer หรือว่าไปทำบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ปั่นอะไรก็ได้นะคะ คือแบบ ดู เยอะมากเลย เจไม่เคยเก็บได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาชิม นี่เจจะให้ดู มาชิมกัน นี่นะ อันไหนก่อนดีล่ะ นี่ดีกว่า นี่โอ๊ย อันนี้เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยอ่ะ เอาชิมอีกอันหนึ่ง อันนี้หวานหวาน อุ้ยโอ้ยบางอันก็หวาน บางอันก็เปรี้ยวนะคะ อันนี้หวานอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ตกตกตก นี่ คนมัน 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 ดูนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเจจะไปทำน้ำปลาหวานนะ ถ้าทางจะอร่อยนะคะ นี่ไงเจก็วันนี้ก็มาอวดแค่นี้ละค่ะ <laughs> มาอวดความตื่นเต้นว่าไปเก็บมาแล้วได้เยอะมากเลยนี่ ไงวันนี้เจก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่